สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ ทักษะพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ เนื้อหาตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ มุมมองเอกสารนะครับที่เรา กำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แท็บ view นะครับ มุมมองนะครับที่เราใช้งานปกตินะครับนั่นก็คือมุมมอง แบบปกตินะครับแบบ normal นะครับแถบมุมมองนะครับก็จะอยู่ที่ ตรงนี้ครับมุม นี่ครับก็จะเป็น แถบมุมมองนะครับ หน้ากระดาษนะครับตอนนี้อยู่ที่แถบมุมมองปกตินะครับ มุมมองปกตินะครับ ต่อมาครับเราลองคลิกมาที่มุมมอง Page Layout นะครับ ซึ่งเป็นมุมมอง ที่เหมือนกับหน้าที่เราจะพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์นะครับ โดยจะแสดงนะครับเนื้อหาเนี่ย แยกออกเป็นหน้าๆนะครับ เหมือนหน้ากระดาษนะครับ เพื่อที่จะให้เรานะครับ ใช้ตรวจสอบขอบเขตของเนื้อหานะครับที่เราจะพิมพ์ ซึ่ง เมื่อเรา อยู่ที่มุมมองนะครับ Page Layout นะครับ ก็จะปรากฏอะไรครับ แถบเครื่องมือนะครับที่เรียกว่า แถบเครื่องมือนะครับ Header และก็ Footer นี่ครับเราสามารถที่จะ แทรกส่วนประกอบนะครับของ หัวกระดาษและท้ายกระดาษสำหรับการพิมพ์ได้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราอยู่ที่ มุมมอง Page Layout นะครับก็จะปรากฏอะไรครับส่วนของ Header นะครับแล้วก็ส่วนของ Footer นะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับในส่วนของการ เพิ่มหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับก็จะอยู่ในเนื้อหาตอนถัดไปนะครับ นี่นะครับจะปรากฏเครื่องมือขึ้นมานะเมื่อเราคลิกตรง header อันนี้คือ มุมมอง นี่นะคลิกออกก่อนนะครับ มุมมอง Page Layout นะครับซึ่งเป็นมุมมองเหมือนพิมพ์นะครับ ต่อมาครับให้เราคลิก ไปที่นี่นะครับแถบด้านล่างก็จะปรากฏนะครับ มุมมองปกติแล้วก็มุมมอง Page Layout นะครับมุมมองเหมือนพิมพ์นะครับและก็อีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เราจะใช้นั่นก็คือว่าที่เราเจอกันบ่อยนะครับ นั่นก็คือว่าอยู่ที่มุมมอง Page Break Preview นะครับหรือว่า เป็นมุมมอง ตัวแบ่งหน้านะครับ โดยมีเส้นแบ่งหน้านะครับเป็น เส้นประสีน้ำเงินนะครับ สำหรับดูขอบเขตของเนื้อหานะครับ แต่ละหน้าและก็เราสามารถที่จะ ปรับนะครับขอบเขต ของแต่ละหน้านะครับได้ตามต้องการ เราต้องการให้ แต่ละหน้านะครับพิมพ์แค่ไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับทั้ง แนว ตั้งนะครับและก็แนวนอนนะครับลองปรับคลิกลากได้นะครับนี่นะครับ นะ1 2 3นะครับ นะ3ต้องการให้ร่นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับมันก็จะปรับให้เรา เพราะฉะนั้นนะครับมุมมองหลักๆนะครับที่ใช้ใน Excel ก็จะมีอยู่3มุมมองนะครับ มุมมองปกติมุมมอง ตัวแบ่งหน้านะครับและก็มุมมอง เหมือนพิมพ์และก็นอกเหนือจากนี้นะครับเราสามารถที่จะ ติ๊กถูก นะครับ และก็ เพื่อที่จะแสดงนะครับรูปแบบของมุมมองต่างๆนะถ้าเกิดว่าเส้นกริดลายหายเนี่ยเราไปติ๊กออกตรงไหนติ๊กเข้าตรงไหนนะครับ นี่ครับแถบสูตรหายนะครับ หรือว่า หัวคอลัมน์หายนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ